สวัสดีครับ K2 Blackboard ไวๆนะครับ ก็ปกติฝั่งนี้นะครับ เราจะเป็นหน้าจอของ iPad เนาะ iPad นะครับ มี Microsoft Teams อยู่นะครับ จริงๆเราก็สามารถทำอะไรบนนี้ก็ได้แหละนะในการบริหารจัดการจะสร้างทีมสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะจัดการให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น เราอาจจะไม่ได้ให้ทุกคนเป็น owner ขึ้นมานะครับ เราอาจจะมีการส่งคำร้องในการขอสร้างทีม สร้าง structure อะไรต่างๆ ซึ่งเราจะเก็บเป็น template ไว้ละนะครับ อย่างในตัวอย่างตอนนี้ก็มีแท็บเดียวคือ general มี channel เดียวคือ general นะครับ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าจอของ K2 นะครับ ตัว Microsoft Teams เองเนี่ยมันก็มี API นะครับ REST API เป็นกราฟนะครับ ให้เราเรียกได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยพัดก็ลองทำไว้ละ ลองกด get my MS Team มานะครับ มันก็จะได้ขึ้นมา 1 อัน แบบนี้ก็คือมีอันเดียวนั่นแหละนะครับ คราวนี้เราอยากจะได้ Channel เพิ่มทำยังไงนะครับ อยากได้ Channel เพิ่มเราก็อาจจะทำแบบนี้ เป็น K2 new channel แล้วเราก็กดสร้างปุ๊บเข้าไป ซึ่งก่อนที่มันจะสร้างจริงๆเนี่ย มันอาจจะมีการ approve หรืออะไรก่อนก็ได้ แล้วค่อยสร้างนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นละมี hidden channel เนาะ เรากดไปดูซิ นี่ไง K2 new channel ก็โผล่ขึ้นมาละ เราก็สามารถ add owner นะครับ add member ต่างๆได้ นั่นก็หมายความว่าต่อไปที่เราจะ provisioning เจ้าทีมขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้อง manual ละ เราทำ template ไปได้เลยฮะ เหมือนถ้าให้เรานึกถึงสมัยทำ SharePoint ก็ได้ ที่เราสามารถ provisioning site ขึ้นมาทั้งอันโดยที่ไม่ต้องทำเองนะครับ มี template แล้วก็ provisioning ขึ้นมาว่าในทีมนะครับ ใครเป็น owner ใครเป็น member นะครับ มีกี่ channel ข้างในนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็มาไวๆ แค่นี้ก่อนนะครับ สนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงบ้างไปแล้วครับ สวัสดีครับ